เฮ้ย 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 เอาไงดีวะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนลุงป้านาอาทุกๆท่านนะครับ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราเนี่ยจะกลับมาดูบ้านที่ผมเนี่ยเคยเจอกับพิซซ่านะที่กลางป่าตอนที่ผมหาเห็ดกันเมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรานะครับจะกลับไปดูนะครับให้แน่ใจว่าเป็นคนหรือว่าผีหรือว่าชาวบ้านที่หาเห็ดกับเรานะครับก็วันนี้เนี่ยผมนะครับมาคนเดียวนะพิซซ่าเนี่ยมีธุระนะครับพ่อเขาเนี่ยขาเจ็บนะครับ ต้องรีบกลับไปดูแลพ่อนะครับไปทำหน้าที่ของ ลูกนะครับซึ่งผมก็อยากจะให้พี่ๆเพื่อน เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาดูผมใหม่ๆเนี่ยให้ไปกด Subscribe แล้วไปดูพิซซ่าเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับก็ช่องพิซซ่าเนี่ยนาย Official นะครับก็ฝากเข้าไปติดตามให้ผมหน่อยนะครับก็โอเคนะครับพี่ๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการเดินขึ้นไปยังบ้านที่อยู่กลางป่าครับไปอ้อทางที่ผมมากับพิซซ่า ทางนั้น จะเตียนๆหน่อย วันนี้เนี่ยมาคนเดียวเลยนะ อยู่บนยอดเขาเลยอะ โอ้โหอย่างรกเลยนะครับพี่ๆ เดี๋ยวเราจะกลับไปนั่งสำรวจหรือว่านั่งดู นะครับว่าคือใครกันแน่ นะครับ โอ้โห ทางนี้ค่อนข้าง ชันเลยนะพี่ๆ ทางไปทางไหนวะเดินขึ้น น่าจะดิ่งขึ้นตรงแล้วก็มันจะมี ข้างๆเป็นทางคล้ายๆคนเดินอ่ะ ดูดิอันนี้รอยไก่นะไม่ใช่รอยคนเดิน รอยไก่เขี่ย ไก่ป่านะครับ ทางเดินบริเวณนี้หรือเปล่า ทางค่อนข้างเหมือนกันซะด้วย โอ้โห ตัวอะไรวิ่งวะ มาคนเดียวอย่างหลอนเลยอะ วังเวงมากพี่พี่ ดูดิ หินโคตรสูงเลย ทางไหนวะ บริเวณนี้แหละมั้ง บริเวณไหนวะ หรือว่าอยู่หลังหินนี้วะพี่พี่ ทางไหนวะ เดี๋ยวเราลอง เดินหาสักพักหนึ่งก่อน เฮ้ยตรงนั้นเป็นถ้ำนี่ พี่ เจอถ้ำว่ะ เฮ้ยมา มาคนเดียวด้วย นั่นเป็นถ้ำเข้าไปเลย เจอไหม เฮ้ยแล้วอะไรวะสมบัติอะไรวะ แมงป่อง เหมือนเป็นท่อคนมาเก็บอะไรอ่ะ นะพี่พี่ดูดิ ปิดอย่างดีเลยนะ ผมไม่กล้าไปยุ่งอ่ะกลัวเป็นระเบิด จริงอ่ะทางเข้า ผมไม่กล้าไปยุ่งเว้ย โอเคเราลองหาทางเดินกันต่อ โอเคครับพี่พี่เดี๋ยวไงผมขออนุญาตหาก่อน เดี๋ยวไงผมจะถ่ายให้ดูและอัปเดตเป็นระยะระยะนะครับ ไม่รู้ว่าคืออะไรไม่กล้าไปยุ่ง เนี่ยเป็น แบบเป็นผาหินแล้วก็ตรงนั้นเหมือนเป็นทางเข้าถ้ำอ่ะ แล้วก็มีอะไรไม่รู้กองอยู่ข้างหน้า ผมก็ผมไม่กล้าเข้าไปดู เนี่ย เจอไหมพี่พี่ ผมกลัวเป็นพวกระเบิดอะกลัวไปจับแล้วมันจะระเบิด อันตราย ไม่คุ้ม แล้วทางขึ้นไป ไม่รู้ว่าที่ผมไปกับพิซซ่านี่จะเลยผ่าหินนี้หรือเปล่า ยังไงก็ต้องหาให้เจอนะครับ โอเคเดี๋ยวไงผมขออนุญาต เดินหาสักพักหนึ่งก่อนนะครับพี่ๆโอเคครับเดี๋ยวไงเราไว้เจอกันครับ ผมเดินมาถึงแล้วนะ เนี่ย เจอกับหินกองแล้วก็ปูน บ้านเนี่ยไม่แน่ใจอยู่ข้างบนหรือข้างล่าง แต่ก็โชคดีหน่อยที่มาเจอ นะครับ ดูลักษณะหินเนี่ย เหมือนเป็นหินโบราณเลยเหมือนพิซซ่าพูดเลยอะนะพี่ๆเดี๋ยวให้ผมจะลองเดินไปดูข้างล่างก่อน ลองเดินสำรวจดูบริเวณ ข้างล่างดูชันมากนะครับ เขาเนี่ยค่อนข้างชันเลย นะครับพี่ๆ เนี่ย กองอิฐกองปูนเนี่ยเป็นระยะระยะ นะครับ เฮ้ย ทางลื่นมาก เออเหมือนบ้านจะอยู่ด้านล่างว่ะ พี่ เนี่ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย เราปิดไฟนั่งฟังเหมือนมีเสียงคนคุยกัน นั่น ได้ยินไหม เหมือนเป็นเมืองลับแล มาคนเดียวด้วยนะ นั่น ได้ยินไหมครับพี่พี่ เฮ้ย เฮ้ย อยู่บนเขานะ เสียง ก็เสียงหมาหอนจากด้านหลังเขา เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ พี่พี่ช่วยฟังหน่อยนะ เสียงอะไร ช่วยกันฟังหน่อย เฮ้ยหมาป่าปะวะ มีเสียงเด็กร้องด้วย แล้วมีเสียงคนคุยกันไม่เป็นภาษา เราเดินต่อ ดีกว่า ไม่ได้มาลบหลู่นะแต่มาพิสูจน์ ให้พี่ๆที่ สงสัยกันเหมือนผม เนี่ย อิฐแดงมาถึงนี่เลยนะพี่ๆ เจอไหม เฮ้ย เฮ้ย ได้ยินไหม ได้ยินไหม เดี๋ยวเราจะลองเดินไปดูข้างล่าง นะครับ นะครับพี่ๆตอนนี้ผมได้เดินลงมาแล้วนะ ทางค่อนข้างชันเลยนะครับ ตอนนี้ผมมาถึงทางเข้าแล้ว เนี่ย บ้านหลังที่ผมเจอวันนั้นนะ ดูดิ น่ากลัวมาก เฮ้ย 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 ใครวะ เฮ้ย เฮ้ย พี่พี่ พี่พี่ เฮ้ย เฮ้ย เสียงหมาหอน ทางไหนวะ หมาบ้านแล้วหมาบ้านลงวะเนี่ย แต่ตอนนี้ผมจะขอตัว เดินไปดู สิ่งที่ผมเจอ เฮ้ย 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 พี่ เฮ้ย เฮ้ย เดินเข้าไปแล้ว เฮ้ย ใครวะ เราทักดีไหม เฮ้ย ใครวะ หมาใครวะ หมาหลงวะ เฮ้ย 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 ใครครับ คนหรือเปล่าครับ ถ้าเป็นคนก็ออกมาคุยกับผมได้นะ เป็นคนสติไม่ดีหรือเปล่าพี่พี่ เฮ้ย เป็นคนสติไม่ดีหรือเปล่าวะ เฮ้ย นานมากเลยตั้งแต่ทักไปเมื่อกี้ เฮ้ย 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 เสียงอะไร เสียงอะไร เฮ้ย ขึ้นไปตอนไหนวะ เมื่อกี้ส่องไปทางเข้าไม่มีเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย พี่ๆเพื่อนช่วยกันดูหน่อยนะ ว่าเป็นคนที่ออกมาจากเมืองลับแล หรือว่าเป็นผี พี่ช่วยดูหน่อยนะ หายไปได้นะเราลองเข้าไปสำรวจดูให้ดีๆกว่าเดิมดิพี่พี่ ลองเดินให้รอบเลย ว่าที่นี่เป็นเมืองลับแล ที่ ชาวบ้านเลื่องลือกันหรือเปล่า แต่ทางเข้าเนี่ยคือเหมือนมากเลยนะ มีทั้ง ชักโครกเก่า แต่ไม่รู้มันขึ้นมาอยู่บนนี้ได้ไงพี่พี่ เฮ้ย แล้วดูดิ เขาของเนี่ยยังเหมือน ปัจจุบัน เฮ้ยแต่ ดูดิพี่พี่ปลาทอง ไม่รู้ว่ามันพังได้ไง แล้วไม่รู้ว่าใครเนี่ยมันจะขึ้นมาทำบนเขาด้วย นะครับ ดู เป็นป่าหมดเลยรอบๆนะครับ ดูดิ แล้วตรงนี้เนี่ยมีต้นไม้ต้นหนึ่งงอกมาจากตรงกลาง นะครับ แล้วก็บ้านเนี่ยเป็นหิน นะครับดูสร้างด้วยหิน คือต้องแบบช่างที่ทนุถนอมงานเลยอะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันมาอยู่บนนี้ได้ยังไง เราลองเดินดูรอบๆ รอบๆก็จะเป็นป่า ไม่มีทางเดินไปเลย เพราะตรงนี้จะเป็นโบราณบันไดอิฐแดงอิฐเก่า เนี่ยพี่ๆ เนี่ย ก็ดู ไม่รู้ว่า เนี่ยมันเดินขึ้นไปตามบันไดนี่ อ๋อ เราจะลองเดินตามบันได ถ้าผมไปโผล่เมืองลับแลขึ้นมาพี่ๆ ต้องทำยังไง ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรข้างบนนะ เฮ้ย เสียงใครวะ เสียงใครวะ ฮะ เฮ้ยเสียงใครตะโกนวะ เฮ้ย เฮ้ย แล้วพี่ๆลองฟังพร้อมกันนะมีทั้งเสียงเด็กร้องและมีทั้งเสียงคนคุยกัน ลองฟัง นะ พี่ๆลองฟังกันดู เฮ้ย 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 เสียงอะไรด้านบนวะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะพี่พี่ ได้ยินเหมือนผมหรือเปล่า เฮ้ย ใครครับ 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 เฮ้ย เสียงคนเดิน เฮ้ย เสียงคนเดิน พี่พี่ เสียงคนเดิน เฮ้ย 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 มาจากทางไหนวะ ไปไหนแล้ว เมื่อกี้ผมหาไม่เจอนี่ เฮ้ย พี่พี่พี่ นะนะ เจอไหม เจอไหมครับ ชัดแจ๋วเลย คนหรือผีวะ หายไปเลย เฮ้ย เสียงอะไร เสียงอะไรวะ ลองไปเดินดูดิ เมื่อกี้แกเดินลงไปตรงบ้านใช่ไหม ไม่มีใคร เนี่ย อยู่ข้างบนมองลงไปเห็นเลย ไม่มีคนเลยอะ แล้วเมื่อกี้ผมเจออะไรวะ ไม่มีใครเลยนะพี่พี่ ผมมาคนเดียวด้วย เอาไงดีวะ เฮ้ย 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 เสียงอะไรเดินอะ ได้ยินกันไหม ได้ยินกันไหม ไปไหนแล้ววะ อยู่ในป่าคนเดียวด้วย เฮ้ย เฮ้ย พี่พี่ เอาไงดีวะ ฮะ ใครครับ ลุงกับป้าเป็นใครครับ คนหรือเปล่าครับ ไม่พูดไม่จาเลยพี่พี่ เอาไงดีวะ ผมตัวแข็งหมดแล้ว ผมขออนุญาตเพ่นได้ไหมอะ ดูดิ เฮ้ย เราลองนั่งดูดีๆดีกว่า อืม อืม เฮ้ย เฮ้ย พี่ เหมือนเขาตามหาผมอะ ผมขออนุญาตออกก่อน ขออนุญาตนั่งแอบก่อน เอาไงดีวะ เอาไงดีวะผม ผมขออนุญาตออกจากนอกพื้นที่ได้ก่อนไหมพี่พี่ แล้วใครอยากให้มาใหม่ค่อยว่ากัน รอบหน้าผมต้องหาเพื่อนมาแล้วอ่ะ มาคนเดียวผมรู้สึกยังไงไม่รู้ ต้องหาเพื่อนเดิมเพื่อนน้องบาสมามาเป็นเพื่อนพี่เมาก็ได้ คือผมไม่โอเคไม่ไหวแล้ว ผมอาจจะทำให้พี่ๆเพื่อนหลายๆท่านไม่พอใจมากๆอะตอนเนี้ย ในใจผมคิดไว้นะ อาจจะไม่ได้ดั่งใจไง แต่ว่าผมเต็มที่แล้ว แล้วผมมาคนเดียวด้วยในป่าลึกเลยนะ ดูล้อมรอบไปด้วยป่าเลยอะ เอาไงดีวะพี่ๆผมขออนุญาตออกจากนอกพื้นที่ได้ไหม ฮะ โอเคนะผมขออนุญาตหาทางกลับก่อน นะครับ ทางไหนวะ เดินกลับมาจำทางไม่ได้ โอเคพี่ๆอย่างเงี้ยผมขออนุญาตหาทางกลับบ้านก่อนนะ โหรกมากเลย เหนื่อยมากพี่ๆก็โอเคนะครับ ตอนนี้ผมเดินมาใกล้จะถึงตีนเขาละ ตอนนี้ก็ยังอยู่ บนเขาอยู่แต่ว่าใกล้จะถึง ถนนแล้วครับ ก็พี่ๆเพื่อนๆครับ ถ้าผมทำให้ใครไม่พอใจนะผมขออภัยด้วยนะพี่ๆนะอย่าโกรธอย่าเกลียดอย่าว่าผมเลยนะ ผมเนี่ยพยายามเต็มที่มากๆนะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวงั้นนะผมขออนุญาตนะออกจากนอกพื้นที่ก่อนนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์ไปให้พี่ๆเพื่อนท่านอื่นเนี่ยเห็นคลิปผมด้วยนะครับและอย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมนะครับต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้นะใครที่อยากให้มาใหม่เนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาล่า ให้ใหม่แต่ว่าผมจะกลับมาดู ดีกว่าว่าเป็นคน หรือว่าผีนะครับกลับมาแบบว่ามามีคนมาเป็นเพื่อนด้วยอ่ะไม่กลับมาคนเดียวไม่ปลอดภัยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไงผมขออนุญาตลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ